ในเรื่องของโลกนี้โลกหน้าชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย <coughs> พุทธเจ้าสอนอยู่ ในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันมีสองระดับ สัมมาทิฏฐิในระดับเบื้องต้น บุคคลจะต้องเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามี กรรมดีกรรมชั่วมี นะอ่า เพราะนั้นความเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นความเห็นที่ ที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิระดับเบื้องต้น เพราะฉะนั้นบางทีคนที่เชื่อเครื่องรางของขลังนะยังกราบไหว้บูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เนี่ยพุทธเจ้าก็ว่าดีระดับหนึ่ง ซึ่งพุทธเจ้าแบ่งเป็นสามระดับบุคคลเนี่ยบุคคลที่ไม่มีที่พึ่งเลยพุทธเจ้าบอกแย่ที่สุดพวกนี้เพราะว่าความคิดจะคล้อยไปในทางอกุศล มากกว่ากุศล ปัจจุบันก็จะอยู่เป็นทุกข์ และถ้าโลกหน้ามีจริงไอเนี่ยทุกข์สองต่อจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะแต่ถ้าโลกหน้าไม่มีคนนี้ก็ทุกข์ในปัจจุบันแน่นอนเพราะว่าสร้างอกุศลไว้มากความทุกข์ย่อมย่อมติดตามมานะถูกตำหนิติเตียนด่าว่าสาปแช่งติดคุกติดตารางใช่ไหม <coughs> แต่บุคคลระดับที่สองคือจิตมีที่พึ่ง ถึงแม้จะมีที่พึ่งผิดแต่จิตคนนี้จะเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี จะไม่ค่อยกล้าทำอกุศลเพราะกลัวว่าผลของกรรมชั่วเนี่ยจะมาสนอง ใช่ไหม เพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยเขาจะสร้างกุศลมากกว่าอกุศล นะ ทำให้ปัจจุบันเขาเนี่ยอยู่เป็นสุข และถ้าตายไปโลกหน้ามีจริงเขาก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์สุขสองต่อแต่ถ้าโลกหน้าไม่มีนะอย่างน้อยปัจจุบันเขาก็อยู่เป็นสุข นะพุทธเจ้าเลยถามว่าแล้วความเห็นไหนความเชื่อไหนจะดีกว่ากันใช่ไหมแต่ระดับที่สามของบุคคลก็คือว่า <coughs> มีที่พึ่งถูกต้องจิตมีที่พึ่งถูกต้องก็คือตั้งแต่ระดับโสดาบันขึ้นไป มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็คือพ้นจากวัฏฏะสงสารได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ นะอันเนี้ยก็คือสามระดับของบุคคลนะ